คนที่ไม่ได้ตุนใช้หมดแล้วก็เสียใจด้วยนะครับผมก็ใช้ดารี่ไปก่อนนะ
ละ ละแม่ไปไล่สดน้ำน้องก่อน
ยายสามขวดหลอดใช้หมดแล้วป๊าด จะบีบจังไรแม่ บีบจังไรจังเบิดเร็วเถอะ
ใส่ โอ้
ทุกคนไม่เชื่อไงใช่ทุกคนไม่เชื่อ โอเครอบหน้าจะตุนไว้
อุ้ยคือหนาวแต่โน้บัด พูนต่ำแล้วตุ้งเนี่ยต่ำแล้วทั้งพุ่น
อยู่ไหน
อะไร
พอแล้วหยุดเล่นได้แล้ว โอ้ยเสีย โอ้ยบ้าบ่ายมือเลย
อะไร
น้องหนาว พี่ เอามากินเอามากิน
เดี๋ยวพี่จะชาร์จแบตไว้พรุ่งนี้ค่อยไปขี่ออกไปข้างนอกไปนู่นเลยนู่นไปข้างหน้านู่น ขี่ไปเลย กลับไม่ถูกแล้วกัน
โอ้ยมากินอันดีปัด เป็นบ้า
เดี๋ยวจะรีดเอา ตัดหลอดเราเอาแปรงคนๆเอา
แม่จะกินแต่ผัก
รอเบิ่งการแสดงที่ออสเตรเลียครับ แม่ได้ใส่ยาสีฟันค่อยไป
ใส่แล้ว
เอาบอกเพิ่นนะดีบ่
ดี
เป็นจั่งใด
ใส่แล้วมัน
ใส่แล้วฟันเหลืองบ่
ใส่แล้วมันโล่งปากดี <laughs> แต่ว่าก็ดีอีหลี
มันกัดปากบ่
มัน บ่มันกับฟันกับขาวขึ้นอยู่เด้
ไม่คิดดนแท้
ฟันขาวอยู่ แต่ว่าแม่ก็หมดแล้วล่ะลูกให้แต่หลายเดือนแล้ว
ตะกี้ใส่แต่คอลเกต กับดอกบัวคู่
ดอกบัวคู่ก็ แม่ก็ใส่อยู่เดี๋ยวนี้แม่ใส่อยู่
ตอนนี้ใช้ดารี่อยู่พรุ่งนี้น้องไปเที่ยวไหนเอาติดตามคลิปได้เลยครับไม่สั่งทั้ง5 ครั้งแล้วแต่ ข้างบ้านซื้อต่อ แม่เยี่ยมมากเลยแม่เป็นการตลาดให้ ที่ดีมาก ว้าวุ่นเลยทีนี้ยาสีฟันหมด <laughs> ในห้องน้ำบ้านหนูไม่เห็นมีแต่ ดารี่ อันนั้นก็ใส่แต่ผลแน่นะ
โอ๊ยลูกกู
บอกแล้ว
พอแล้วพอแล้ว ไม่ว่า
ไม่หมูยอนั่นแหละ
พอแล้ว
พอแล้ว
เพราะว่าของพี่นะมันจะพัง พอแล้วลูกดับไว้เร็วๆเอาขึ้น
ตุนไว้อยู่ลูกยังเหลืออีก3หลอด ถ้าผู้ใดเบิดแล้วพากันขอซื้อต่อรถขอซื้อต่อน้ำมัน ผู้เพิ่นเหลือไว้นี่ล่ะ <laughs> สองหลอดนี้ไม่ต้องเอาไว้ผมใส่ซะ ตอนนั้นเขาไม่ส่ง ผิดแม่ก็เหลือ6หลอด หมดแล้วค่ะ คำแพงแม่ ที่จำยังไง แล้วขอคำพูดน้อยๆกระเป๋าพวกมันใหญ่สีเหลี่ยวมันก็พาล่มแล้วเนาะ บัดนั้นก็ยังบ่หลาบเลยนะ ตกยังว่ามีไห้ ของแม่เหลือ7หลอด อยู่จาก12หลอด พ่อแม่ไม่ได้มาครับ เอาข้างหลังไปยาเป็นฟันแล้วนึกว่ายาแต้มสิว
ใส่เยอะๆเด้อจ้าใส่เยอะๆให้มันหมดเร็วๆแล้วก็มาซื้อน้องใหม่ <laughs> บ่ต้องประหยัดกันดอก
พี่เหลือหลอดสุดท้ายแล้ว มาเห็นไหมพื้นแตกเลยน่ะ เดี๋ยวต้องหาตังค์มาซ่อมให้พี่ มีมันแตกแล้วน่ะ ของแม่เหลือ2หลอด น่าเล่นหมูยอบจิบเลย ใช้เยอะไม่ได้แม่ตอนนี้ก็รีดหลอดแล้วนะ ตาไม่หยอกกับพ่อนอนหลับไหม <coughs> หลับบ่หลับก็ต้องนอน <laughs> มาว่าคักแท้ อันบีบยาสีฟันยามันเบิดอันบีบซ้ำมันหัวแมงวันแม่แม่
ใคร
<laughs>
แม่แม่ฮะ เพราะว่าแม่ก็บีบคือกันตัวเพราะว่าอันลูกว่าให้ใส่น้อยๆใส่ตัวหัวแมงวันแม่ก็บีบแบบนั้น
แม่ใครเหลือเยอะขอซื้อต่อหน่อยจ้า <coughs> พี่เขาบอกให้ใช้ดารี่ไปก่อนเนาะ ซื้อที่ไหนคะราคาเท่าไหร่ตอนนี้หมดแล้วนะครับยาสีฟันหมดแล้วทางนี้ฝนไม่ตกเลยนะครับผม ไหนพ่อเอกไม่ให้กินหมูกระทะอยู่ใส่ซาบูตอนนี้ ว่าบอกกินได้แต่ห้ามกินมัน มีแต่หมูอย่างนี้ว่ามีมันครับ
ก็เสียดายมัน กินบ่หมด ไม่อิ่มแล้ว กุ้งอันนี้มันเป็นกุ้งอัน นั่นบ่
แล้วกุ้งอันนี้แหละแต่ว่าอันนี้มัน
อ๋อ
สดซื่อๆ ต่อไปนี้นะครับผมก่อนจะปิดไลฟ์นะครับผมก่อนจะปิดไลฟ์นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับ ปิดวงนะครับสำหรับฤดูกาลนี้นะครับผมที่ให้กำลังใจนะครับผมหรือว่าให้ทุกทุกคนเลยที่ไม่ว่าจะน้อยหรือมากนะครับผมคือทุกคนก็ให้ด้วยความเต็มใจนะครับผมจังใดก็ ขอบคุณหลายๆครับนี่แหละครับที่ <coughs> เป็นอย่างคือบ่ค่อยซื้อหยังเพราะว่า คืออยากเก็บไว้หลายๆแล้วก็ซื้อ แบบของใหญ่เที่ยเดียวก็คือจั่งบ้านคือจั่งรถนะครับคือเก็บไว้ เก็บไว้แล้วก็ซื้อเที่ยเดียวเลยมันจั่งบ่ได้มาแบบว่ามาผ่อนเขามาต้องมาเป็นหนี้เขาจั่งซี้ครับมันจั่งสบายใจกว่า ขนาดฝนตกนะครับทุกคนก็แบบว่า จังใด ก็มื้อสุดท้ายแล้วเปียกก็เปียกไปนำกันเลย ในมื้อนั้นก็เป็นมื้อที่ม่วนอีกมื้อหนึ่งครับ คือทุกคนคือประสบ เป็นอุทกภัยหมดเลย แม่ก็เทิงกันนอนในเต็นท์ก็เทิงหลังเปียกน้ำเข้าเต็นท์
ก็สู้ทวนหมดทุกคนเนาะจ้ะเนาะขอบคุณนะจ้ะเด้อขอบคุณสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณที่มาหาลูกเนาะจ้ะฝนตกปันไดแม่ๆหรือว่าน้องๆทุกคนก็มาเนาะจ้ะเนาะ คิดถึงคิดฮอดลูกก็ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะเด้อที่ผ่านมาทุกสิ่งทุกอย่างพุ่นละตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ
เฮ้ย
อุ้ยสวัสดีก่อนลูกมาสวัสดีพี่ๆก่อน
ขอบคุณแบบใหม่พัชรีไงขอบคุณแบบใหม่พัชรี
เอาขอบคุณเลยลูกนะ
หนูกลัว หนูขอหลบใต้โต๊ะแป๊บนึง หนูกลัวจัง
ก็
นะครับหนูแอบใต้โต๊ะนะ
มื้อที่ทุกคนไปบ้านนะครับตอนเช้าอาจจะ ดูแลไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมต้องไปถ่ายโปสเตอร์ คันทุกคนก็ถ่ายแล้วว่าผมต้องกลับไปอาบน้ำมาสินะครับแต่ว่ามันก็ค่ำ
อ่ะหนูกินเลยลูก
มันก็ค่ำเพราะว่า
อันนี้มันวาซาบิเหรอ
แม่อิ่มแล้ว
ผมต้องไปถ่ายอีกบ่นึงแล้วมันก็ถ่ายหลายคนนำ
แม่ ใส่ด้วยนี้
ก็เลยบ่ค่อยได้ดูแลทุกคนเต็มที่นะครับผมก็ขอโทษขออภัยนำตรงนั้นนะครับผมสำหรับ
มีต้องคนๆแม่
ที่นี่นะครับขอบคุณทุกๆบ้านนะครับขอบคุณทุกๆบ้านเลยอาจจะ <coughs> ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับผมแต่
วาซาบิ
ก็ทุกคนก็
คือวาซาบิ
ดูในอ้อมอกอ้อมใจของคนเก่านะครับผมเพราะว่า
มันเผ็ดมากเลย
บางคนก็สิ
มันคือวาซาบิ
มี น้อยใจแน่อย่างที่ก็
ต้องเพิ่มลงไปด้วยแม่ได้ลอยลอย
ทุกคนเกิดมาก็ต้องมีความผิดพลาดนะผมเพราะว่ามันเป็นมือที่จะวุ่นวายในจักหน่อยแต่ทุกคนก็
ชิม
เต็มที่เต็มใจนะครับผม
หนูจะราดซอสให้นะแม่
ก่อนที่สิมาเป็นมาลัยนี่นะครับผมก่อนที่จะมาเป็นมาลัยแผ่นสวยงามนะครับผมก็ต้องขอบคุณแม่แอมด้วยขอบคุณพี่ออสด้วยขอบคุณทุกคนที่เป็นแอดมินนะครับผมก็ ที่สำคัญเลยมื้อนั้นคือ <coughs> ก่อนสิเตยล่า ตอนแรก ผมจะเปียกคนเดียวอะไรเปียกคนเดียวอะไรอย่างงี้ทุกคนแล้ววันนี้ ทุกคนก็ถือร่มขึ้นมาทุกคนถือร่มขึ้นมา แล้วก็ต้องได้ถิ่มร่ม ถึงแม่ รักแม่แอมพี่ตรงอย่างคือ ช่วยติดมาลัยจนครบทุกพวงแล้วทุกคนก็เปียกน้ำเป็นมือ เพราะ คือเราก็รู้ว่าเอา เราก็รู้ว่าแม่เป็นคนที่ตากฝนไม่ได้ แต่เมื่อนั้นแม่ก็ ไข่แตกเลย ไข่แตกเลยขนาดแม่สาหัวแม่ก็ต้องเฝ้าเป่าเพราะแม่เป็นคนที่โดนน้ำฝนไม่ได้เลยโดนไอฝนไม่ได้แม่จะเป็นไข้เลย
แม่เป็นหวัดแล้วแม่รักเป็นหวัด
เมื่อนั้นแม่ก็ทีมล่มทั้งเปียกทั้งยังซอยกันนี่แหละครับผมความเกิดจากความรักนะครับผมไม่ได้คาดหวังอะไรนะครับผมก็ขอขอบคุณแม่ด้วยนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะ
ละ แม่ก็ขอบคุณแม่รัก พ่อเอก ขอบคุณที่
พ่อก็เมื่อนั้นก็ เมื่อผมก็ยากเนาะก็บอกพ่อว่าจะเอาเต็นท์กับ แอร์ไปอีกเครื่องนึงพ่อก็ ผมก็ได้ขึ้นไปนอนตอนแรกว่าจะเอารถไปล้างวันที่23มื้อกินเลี้ยงกันแล้วว่าจะเอาไปล้างภายในนะครับเพราะว่ามื้อ อัน ที่ผมกลับบ้านไปไม่มีแต่ขี้ตมเต็มรถ พ่อก็ถึงล้างรถแล้วก็ถึงไปจัดของให้จัดสถานที่ให้คือพ่อจัดการทุกอย่างเลยนะครับผม นั่นแหละ เจมใจมีกำลังใจให้ลูกเสมอครับก็ ของทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้มาก็คือของทุกคนเหมือนครับแม้ที่ผมซื้อกินอย่างจริงก็เป็นเงินของทุกคนเหมือนผมก็ไม่ได้ว่าเป็นเงินของผมผู้เดียวนะครับ ใช่ แม่รักก็รักตา ขอบคุณครับอาจจะบ่เห็นคอมเมนต์นะครับมันเขินเมนเดียวนะเพราะว่าผม ไล่นอนนะครับ ที่ พาแม่ ที่พาแม่มาบอกนี่ก็คืออยากให้แม่ เห็นความสำเร็จในที่บ้านหมู่นี้ที่ซื้อไว้โดยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของนะครับผมก็อยากให้แม่มาอยู่อยากให้มาอยู่เบิดทุกคนแหละครับแต่ว่าต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ของเจ้าของมี ความรับผิดชอบที่เจ้าของได้เฮ็ดนะครับ
อ้ายก็มีครอบครัวแล้วอะไรจังซี้
อะไรพี่วิเห็น เกาะรั้วแดงร้องไห้
แม่ก็ยายเพิ่นก็เสียตัวไปเนาะจ้าก็เลยแม่ ก็มีเวลามาหาลูกแน่แล้ว ตอนนั้นแม่ก็ค้ายายแน่มาอยู่ก็บ่ได้โดนปานใด แม่ก็ห่วงยายเนาะจ้าเนาะก็เลยบ่ได้มาหาลูกแต่ตอนนี้ยายเพิ่นไปแล้วบัดนี้เพิ่นไป ที่ดีแล้วแม่ก็เลยวาง ปล่อยวางแล้ว เนาะจ้า ก็คิดถึงเพิ่นอยู่ยามคิดถึงก็โอ้ยก็ให้ นั่งให้
สร้างบ้านที่ขอนแก่นนะลูกครับสำหรับขอนแก่นนะครับขอนแก่นไม่ซื้อไม่สร้างนะครับเพราะว่า มี บ้านพ่ออยู่แล้วไม่จะไปสร้างอยู่ขอนแก่นผมก็ต้องไปอยู่หลังใหม่ ผมก็ไม่ได้อยู่นำพ่อไม่ได้อยู่นำแม่ใช่ไหมครับคือ ในช่วงเวลานั้นผมก็บ่อยากซื้อหยังเลยที่อยู่ในขอนแก่นบ่อยากซื้อคอนโดบ่อยากซื้ออิหยังคือ เราได้อยู่ตรงนั้นเรามาจากตรงนั้นก็ จะอยู่ตรงนั้นเต็มที่อย่างสินะครับ พบตัวจริงที่ลพบุรีตั้งนานแล้วมากขอบคุณครับ ส่วนที่อยู่อันข้างเซ็นทรัลนะครับผมมันก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะเขาก็สิไปคาดหวังมันนั้นบ่ได้
นั่นจมูกหักแล้วแบบ
สวัสดี1,001สวัสดี1,000คนด้วยนะครับผมเป็นเทื่อแรกเลยหรือหลายๆเทื่อที่ผมบ่ค่อยได้มาไลฟ์อย่างซี้นะครับมันก็ ทุกคนก็
มาแม่จะกดมา
อาจจะเหงาแน่อาจจะแบบว่า
แม่จะกดหนูนะ
จน เมื่อใดสิไลฟ์อย่างซี้นะ คือตอนนี้คลิปใน TikTok ผมไม่ค่อยได้ลงเลย บ่ค่อยได้ลงอีหลีก็มีแต่ถ่ายยอดลงมื้อนั้น น่าจะ2 อาทิตย์ได้มั้งผมบ่ได้ลงมีแต่ไลฟ์สดใน TikTok เท่านั้น ที่ผมมา ไลฟ์ในเพจนะครับผมทุกคนก็ บางคนเข้า TikTok บ่เป็นบางคนก็อยากเบิ่งย้อนหลังก็เลยได้มาไลฟ์เพจให้ทุกคนได้เบิ่งย้อนหลังกันนะครับผมว่าใน TikTok มันคือเราต้อง เซฟหรือบันทึกนะครับผม
อีเล็ก
พ่อหนูมานั่งได้เลย
หนูนับกับ ก้อนเมฆ กับ กระเป๋ากับคัพเค้กกับไดโนเสาร์
นี่แหละครับอยู่เป็นเพื่อนพอจะไม่ว่า100นะครับ
กับอะไรวะ กับ
เดินได้จริงๆเหรอ
แม่ และ
เดินได้
แล้วก็
ทุกคนก็อาจจะเคยเป็นแหละครับตั้งแต่เด็กๆทุกคนไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ
จริง
แต่ละครอบครัวบางครอบครัวไม่ได้เจอบางครอบครัวก็เจออะไรเงี้ยแบบว่า พอเรา อยู่ที่ต่ำสุดแล้วดิ่งสุดแล้วไม่มีใครสนใจอย่างนี้ครับบ่มีผู้ใดมาสนใจจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็มีแต่
ไม่ต้อง
ว่าให้ไปจั่งซั้นจั่งซี้พอเรา มีกำลังขึ้นเรื่อยๆมี
ไม่ต้องหนาว
ฐานะมี
ไม่ต้องอะไรด้วย
ชื่อเสียงปึ๊บจั่งซี้ครับ ก็มีแต่คนเว้าฮอดเว้าถึง
ออกไปเลยแม่จะไม่หนัก
บัด <coughs> ยามเราไป เล่นนำไปอยู่นำก็ เป็นบ่อยากให้เราไปเล่นไปอยู่จั่งซี้นะครับอันนี้หมายถึงคนรอบข้างคือแต่ก่อนอยู่บ้านนะครับ แต่พอ <coughs> ได้ออกสื่อดู๋ได้ออกโทรทัศน์ดู๋หยังซี้ครับเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็ โอ้เพิ่นก็ บางคนไม่รู้ว่าผมไป รายการแต่ละหม้องซี้ เราไม่ได้ค่าตัวเยอะ <coughs> เราไม่ได้แบบว่า
เอาก็นี่มันเมานี่
ต้องเรียกร้องให้แบบ
ก็หนูนะ กับ
ได้เยอะจั่งซี้ ไม่ครับ
เมาแม่มันชื่อว่าเมา
คืองานพอรับคือผมไม่ได้เกี่ยงเลยว่าจะแม่นฟรีหรือว่าฟรีบ่ฟรีหรือสิไปงานผู้ใหญ่จั่งซี้ผมก็บ่ได้เกี่ยงครับเพราะว่าคือ พ่อก็อยากให้ไปนำนั่นแหละอันนี้ <coughs> แล้วพอเรามีอย่างนี้ขึ้นใช่ไหมครับก็สิมี จากบ่เคยเว้านำเราก็มาเว้านำเราอยากแบบมี จะเหยียบเราก็ เริ่มเป็นแบบว่าบ่มีคำดูถูกบ่มีคำอิหยังแล้ว แล้ว พอเวลาเราเดือดร้อนจั่งซี้แหมครับแต่เก่าพอเวลาเราเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือหยังเขาก็ไม่มีใครเห็นเลย แต่มามื้อนี้ก็มีแต่คนเข้าหามีแต่คนเว้านำแล้วก็มีแต่แบบว่า มาขายนั่นขายนี่ให้เรามา เอาที่นั่นบ่ที่นี่บ่สิขายจั่งซั้นจั่งซี้ก็คือในหมู่บ้านนะครับผมก็ ไปไสบ่ออกก็สิมาแต่นี่เลย มาแต่หม้องนี้เลย ผมก็ แม่ก็โทรมา ผมก็ต้องมาพิจารณาอีกอย่างอีกรอบหนึ่งกับพ่อจั่งซี้อันใดควรบ่ควรเอาบ่เอาก็ ขึ้นอยู่กับพ่อเพราะว่าผมไม่ได้ซีเรียสคือ เราก็ตามกำลังเราเนาะ พอเราซื้อไปแล้วเราได้ใช้ไหมอะไรอย่างนี้ ใช่ จริงครับมีแต่ ซื้อมา100นะครับน่ารักมากลูกขอบคุณครับ สิ่งนี้แหละคือคนดีของพ่อ ดูคนให้ดูตอนลำบากมาก แม่นครับ ขออนุญาตถามนะครับพี่ยอง ไปทำอะไรมาขาวจังครับ ก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเลยครับก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับ
เจอ A B
สภาพปกติเลยครับ
ถ้าเราเจอ A B C ด้วย
ก็พูดถูกทุกอย่างเลยแม่